แต่มีเรื่องขำตรงว่า ยุไม่ไม่กล้าแม้ตบยุงเพราะเป็นรักษาศีล แต่คิดดอกเบี้ยเพื่อนแรงๆเวลายืมตังค์นี่
อืม
ก็เป็นปมปัญหาอย่างหนึ่งนะ ผมตอบให้ชัดไม่ได้ แล้วแต่เหตุแล้วแต่ปัจจัย แล้วแต่มโนธรรม ถึงคราวเสียสละเมื่อเรา เมื่อเราไม่เสียสละเราก็ เราก็มีสิทธิ์ที่ไม่เสียสละ แต่อะไรที่เรา ปรึกษาตัวเองจิตใจตัวเองแล้ว รู้สึก อึดอัดก็อย่าทำ มีความละอายอายใจ แค่ใจมันนั่งดูความคิดของเราอยู่พอเราคิดจะทำอะไรนี่ เราฟังเสียงเตือนจากภายในบ้าง อะไรเรียกว่ารุนแรง อะไรเรียกว่าผ่อนปลนนะ บางที คำถามคนหนึ่ง ไม่ใช่สิ่งจำเป็นสำหรับอีกคนหนึ่งเลย การหามาตรฐานตายตัวนั้น มีทั้งคุณทั้งโทษ
จิตที่เป็นอาจารย์พูดถึงอุเบกขานะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา อุเบกขาอันนี้มันไม่ใช่ยังไม่ใช่อุเบกขาจิตสภาพจิตที่แท้จริงนะฮะ
อุเบกขาเวทนากับอุเบกขาแห่งจิตไม่เหมือนกัน
ครับ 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 อุเบกขาจิตจะลึกลึกกว่าครับ
ครับ อุเบกขาแห่งจิตมันเป็นความรู้ตัวแล้วครับ
ครับ
อุเบกขาเวทนานั้นเป็นเป็นเพศ ภาษาพระก็เรียกอาอาเวกอาเวคะ emotional
ครับ
ครับ
แต่คนที่มี อุเบกขาจิตตลอดเวลานี่มันก็ มีความเป็นอุเบกขาอยู่ในตัวแล้วครับ
ครับใช่ ย่อมยากที่เปรียบเทียบนะ ความรู้สึกที่เป็นเมตตา ทำไมจึงด้อยกว่าอุเบกขา แต่ เมื่อพิเคราะห์เข้าสู่ วิถีชีวิตแล้วอุเบกขาเหนือกว่า มีความยั่งยืนกว่า เมื่อเราเฉยๆกับเพื่อนแต่เฉยๆไม่ได้หมายเราเกลียดชังนะ เรา รักกันเดี๋ยวก็แตกกันเนี่ย แต่รวมความแล้วทั้งทั้งสี่เสาหลักนั้นเป็น เป็นเหมือนมหาวิหารของ ฮิวแมนไคน์ ความเป็นมนุษย์อยู่ตรงนี้ครับ มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
ฝรั่งก็จะเอาไปสองข้อแรกนะเป็นส่วนใหญ่เมตตากรุณา แต่เขา ไม่ทราบว่ามีอีกสองข้อ มุทิตาอุเบกขา <laughs> เขาจะสอนอยู่สองข้อแรก
ผมดูสิ่งอันนี้เมื่อเจริญสติมากๆแล้วมันเป็นไปเอง
อืม
มันมีเมตตาโดยไม่ต้องต้องไม่ต้องทำในใจว่าเออฉันมีเมตตา
อืม
จิตที่เคย ริษยา อิจฉาริษยาหายไป ก็เหลือเป็นกรุณาเมตตากรุณา เพราะสิ่งอันนี้มันเป็นไปเองนะนะ แต่ว่า ถ้าโดยคำสอนแบบ คุณต้องเมตตากรุณาต่อศัตรู มันเป็นการบีบบีบคั้นมาก เป็นข้อชี้แนะซึ่ง ห่างห่างห่างไกลจากความ จากอุเบกขาไม่ใช่น้อยครับ
ประเด็นนี้ที่เป็น จุดที่ทำได้ยากเพราะว่า อย่างกรณี World Trade นะฮะ ชาวพุทธบางท่านก็บอกต้องทำอุเบกขา หรือว่าต้องเข้าใจว่าฝ่ายฝ่ายนู้นทำไมเขาถึงทำอย่างนี้ ทำไมเขามาถล่มตึก World Trade อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง คนทั่วไปก็รู้สึกรับไม่ไหว
ที่จริงถ้าเราใช้ common sense จะง่ายนะ
ครับ
การวิเคราะห์เชิงวิชาการเป็นสิ่งที่ยาก โดยเฉพาะผมเอง รู้สึกเป็นสิ่งลำบาก
อืม
ถ้าเราความรู้สึกทางใจจับเข้าไปจับประเด็นนะ เราจะพบมันมีเรื่องเดียวครับ เมื่อเราสติเต็มนั้นตอนนั้น มันจะรู้สึก คุ้นเคยแล้วก็ไม่ไม่แปลกแยกจาก คนใกล้ตัว เราจะเรียกว่าอะไรก็สุดแท้แต่มันมันไม่มีพิษสง
ครับ
การเจริญภาวนา เมื่อได้ที่ขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่มีพิษสงเลยเลย ต่อจากนั้นก็เป็นมหกรรมของความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
แล้วอย่างคำว่าเจตนาคือกรรมเนี่ยอาจารย์มีความเห็นยังไงรู้สึกเป็นเป็นรากฐานของพุทธศาสนาเลยมั้งครับการทำบุญทำบาป
จงใจความจงใจนะ
ครับเจตนาคือกรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสนะ
ผมก็จะพระเจ้าพยายามอธิบายให้ชัด
ครับ
หมายความว่าเราเริ่มกระทำกรรมจากในสุดออกไปแล้วนะครับ
อืม
พอเจตนาทั้งๆยังไม่ทำกรรมนะ
ครับ
แต่พอตั้งเจตนาที่จะทำไปมันไหลไปทางนั้นแล้ว
ครับ
แม้แต่เรื่องการภาวนาครับพอจงใจในชื่อทำกรรม
ครับ
โดยเฉพาะจงใจทำให้มันสงบ เป็น เป็นสิ่งที่ ที่ต้องระวัง ระวังว่าจะเกิด มานานุสัยครับ
ครับ
ประเภทนั่งสงบสะกดจิตตัวเองนี่ อาจจะเข้าสู่ความสงบลึกซึ้งนะครับ แต่สิ่งหนึ่งปรากฏขึ้นแทนที่คือมานานุสัย อีโก egocentric เกิดขึ้น ฉันทำได้ ฉันควบคุมตัวเองได้แล้วนะ ซึ่งเป็นสิ่งที่หยาบ โดยโดยภายนอกดู ปานีตลึกซึ้งแต่จริงๆ โดยเนื้อหาของมรรคมรรคานี่เป็นสิ่งที่หยาบ เราทำความรู้สึกว่า ฉันทำได้ ดูฟุตบอลบ่อยๆแล้วเวลาเขาชูดเข้าเข้าประตูนี่ ผู้ชูดได้เหมือนจะเป็นบ้าเนี่ย
<laughs>
วิ่งหัวซุกหัวซุน